เอ่อวันนี้ผมจะไม่มาแนะนำวิธีการวาดคนแบบเต็มตัวนะครับ วิธีการวาด ส่วนมากคนเรานั้นจะมีรูปร่างคล้ายๆรูปทรงเรขาคณิต ผมจะแบ่งคนเหมือนนาฬิกาทราย ส่วนผู้หญิงผมจะแบ่งให้มันออกไปคล้ายๆนาฬิกาทราย ดังนั้นเดี๋ยวผมจะลองวาดให้ดูนะครับ ผมจะวาดจากส่วนลำคอลงมา นี่ลำคอ บ่าช่วงบ่าไหล่กับไหปลาร้าผมจะวาดรวมกันเป็นสามเหลี่ยม ส่วนลำตัวผมก็จะใช้สามเหลี่ยม สามเหลี่ยมหูกลับในการวาดลำตัว รูปทรงคล้ายๆสี่เหลี่ยมผืนผ้า ออกสามเหลี่ยมหูกลับนิดๆ อ่าแบบนี้ครับ ตามที่เห็น ส่วนช่วงเอวผมจะใช้วงกลม เป็นเหมือนข้อต่อของหุ่นกระบอก ในการช่วย ทีนี้ก็ส่วนสะโพก สะโพกผมจะใช้สามเหลี่ยม ออกรูปทรงสามเหลี่ยมนิดๆ ลำตัวคนเราจะแอ่นไปด้านหลังเล็กน้อย เหมือนกระดูกรูปตัว เอส กระดูกสันหลังของคนเราจะเป็นรูปตัว เอส ทำให้ร่างกายแอ่นไปด้านหลังเล็กน้อย นี่น้อยหรือเปล่าวะ อาจจะไม่น้อย ทีนี้เราก็มา เส้นนี้ผมจะใช้แบ่งขาออกจากลำตัว ให้วาดคล้ายๆกางเกงใน ทีนี้ก็ ใส่ขาลงไป ให้วาดเหมือนมีชั้นไขมันบางๆเล็กน้อย เพราะผู้หญิง ต้องวาดในอวบๆเล็กน้อยถึงจะสวย อ่า ทีนี้เราก็ได้ลำตัวแล้ว ลำตัวพร้อมขา เราก็ต่อลำตัวเข้ากับส่วนเว้าของส่วนสะโพก อืม โอเค ทีนี้เราก็จะได้ลำตัวผู้หญิง แบบหันข้าง หันตรงก็คงวาดไม่ต่างกัน เริ่มจากลำคอ ไม่สิ เริ่มจากหัวเลยดีกว่า วิธีการวาดหัวก็ง่ายๆ วงรี กากบาท ห้า เออเส้นตรงนี้ผมจะใช้เป็นเส้นกำหนดหน้าอก หน้าอกของผู้หญิง ทีนี้ก็ตามสูตรเดิมเราก็ใส่ข้อต่อวงกลม ทีนี้เราก็ใส่เอว เข้าไปผู้หญิงส่วนมากจะมีเอว กับช่วงบ่าที่ตรงกัน ขนานกัน แบบนี้ ก็แบ่งครึ่งลำตัว นี่เป็นข้อต่อหัวเข่า ทีนี้ก็ใส่ขาอีกส่วนหนึ่งลงมา ให้ยืนท่าคล้ายๆขาเป็ด ทีนี้วิธีเติมแขนก็ใส่วงกลมเข้าไป ทั้งสองฝั่ง ทีก็เติมแขนเข้าไป แค่นี้ โอเค ใส่ส่วนเว้า ตัวส่วนหน้าอก โอเค ทีนี้ก็ได้ภาพคนเต็มตัว วิธีการได้ง่ายๆนาฬิกาทราย สามเหลี่ยม วงกลม แล้วก็สามเหลี่ยม ข้อต่อแขน แบ่งครึ่ง กางเกงใน แล้วก็ส่วนขา ข้อต่อ ส่วนขา เท้า คอ หัว แค่นี้ง่ายๆ ก็ลองบิดสัดส่วนดู เออส่วนภาพข้างล่างนี้ผมวาดไว้ก่อนหน้านี้แล้วสักพัก ก็ใช้สูตรเดียวกัน แต่ถ้ามองจากข้างหลังนะมันจะแอ่น เพราะฉะนั้นตรงส่วนนี้มันก็จะ โค้งขึ้น วงกลม ใช้วิธีเดียวกัน ภาพนี้จะเห็นได้ชัดว่าสัดส่วนคนเราจะเป็นรูปตัว S ถ้ามองจากด้านหลังกระดูกสันหลังคนเรา จะเป็นรูปตัว S เหมือนงู แบบนี้ ตรงเรื่องนี้ เพราะฉะนั้นเวลาวาดก็ควรจะคำนึงถึงสัดส่วนของกระดูกสันหลังด้วยนะครับ มันก็แค่นี้แหละ